นางสุชาดา ถวายข้าวปายาต คืนก่อนตรัสรู้ พระโพธิสัตว์มีความฝันห้าประการ เมื่อพิจารณาแล้ว มั่นพระทัยว่า พระองค์จะได้ตรัสรู้เป็นพระพุทธเจ้าแน่นอน ครั้นเวลาใกล้รุ่ง เสด็จมาประทับณโคนต้นไทรต้นหนึ่ง เพื่อรอเวลาบิณฑบาตกล่าวถึงนางสุชาดา ธิดาของเสนานิกุดุมพี ตำบลอุรุเวลาเสนานิคม เมื่อรุ่นสาว นางได้มาอธิษฐานต่อเทวดา ณต้นไทรริมฝั่งแม่น้ำเนรัญชราว่า หากข้าพเจ้าได้ไปสู่สกุลที่มีชาติเสมอกัน หนึ่ง ได้บุตรคนแรกเป็นชาย หนึ่ง จะถวายข้าวปายาตแก่ท่าน เมื่อเวลาผ่านไป นางมีครอบครัวและได้บุตรชายคนแรก สมประสงค์แล้วทั้งสองประการ เมื่อได้โอกาสกลับมายังอุรุเวลาเสนานิคม นางจึงคิดจะกระทำพลีกรรมในวันเพ็ญเดือนหก เช้าวันนั้น ขณะที่นางกำลังหุงข้าวปายาตได้สั่งให้นางทาสีออกไปทำความสะอาดบริเวณต้นไทรเพื่อจะกระทำพิธี นางทาสีออกไปเห็นพระโพธิสัตว์ประทับนั่งอยู่ที่โคนต้นไทรนั้น มีรัศมีสว่างไสว จึงรีบกลับมาบอกนางสุชาดา นางสุชาดาฟังแล้วคิดว่า วันนี้เทวดาคงลงมารับพลีกรรมด้วยตนเองเป็นแน่ บังเกิดความปิติโสมนัสยิ่ง รีบนำถาดทองบรรจุข้าวปายาตจนเต็ม ครอบด้วยถาดทองอีกใบหนึ่ง ใช้ผ้าขาวสะอาดคลุม ยกถาดนั้นเทินไว้บนศีรษะ มือถือคนโทน้ำ รีบออกไปยังต้นไทรโดยเร็ว นางเห็นพระโพธิสัตว์ประทับอยู่ ก็ยิ่งเกิดความปิติ น้อมกายเข้าไปถวายข้าวปายาตพร้อมทั้งคนโทน้ำ กล่าวว่า ขอท่านจงรับพลีกรรมที่นำมาถวายนี้เถิด ความหวังของดิฉันสำเร็จแล้วฉันใด แม้ความหวังของท่านก็จงสำเร็จฉันนั้น นางสุชาดาถวายข้าวปายาตพร้อมทั้งถาดทองซึ่งมีราคาตั้งแสน แล้วก็หลีกไป พระโพธิสัตว์ลุกขึ้นจากที่ประทับนั่ง กระทำประทักษิณต้นไทรแล้ว ทรงถือถาดนั้นเสด็จไปยังฝั่งแม่น้ำเนรัญชรา ที่ท่าน้ำชื่อ สุปฏิฏฐิตะ วางถาดลง เสด็จลงสงสนานเสร็จแล้ว เสด็จมาประทับที่โคนไม้ต้นหนึ่ง ทรงแบ่งข้าวปายาตออกเป็นสี่สิบเก้าก้อน ก้อนหนึ่งมีประมาณเท่าจาวตาล แล้วเสวย อรรถกถามีอธิบายว่า ข้าวปายาตทั้งหมดนี้ เป็นพระกยาหารมื้อสุดท้ายก่อนตรัสรู้ ได้เป็นอาหารอยู่ สี่สิบเก้า วัน สำหรับพระโพธิสัตว์ผู้ตรัสรู้เป็นพระพุทธเจ้า ขณะที่ประทับอยู่ณ สัตตมหาสถาน แห่งละเจ็ดวัน รวมเป็นเวลา สี่สิบเก้า วัน พระโพธิสัตว์เสวยเสร็จแล้ว เสด็จไปณริมฝั่งแม่น้ำ ทรงอธิษฐานว่า ถ้าเราจักได้เป็นพระพุทธเจ้าในวันนี้ ถาดทองนี้จงลอยทวนกระแสน้ำขึ้นไป หากมิได้เป็น ถาดนี้จงลอยไปตามกระแสน้ำ แล้วทรงวางถาดทองลงบนกระแสน้ำ ถาดนั้นได้ลอยทวนกระแสน้ำขึ้นไป จนถึงวังน้ำวนแห่งหนึ่ง แล้วจมลงสู่ท้องน้ำ พระโพธิสัตว์เสด็จกลับมาประทับอยู่ในป่าไม้สาละ ที่ริมฝั่งแม่น้ำเนรัญชรา ขณะนั้นสาละกำลังออกดอกบานสะพรั่ง จนเวลาเย็นจึงเสด็จดำเนินไปยังต้นโพชื่อ อัสสัตถะอันเป็นสถานที่ประทับเพื่อการตรัสรู้ ขณะนั้น คนตัดหญ้าชื่อโสตถิยะ หาบหญ้าเดินสวนมา คิดว่าบรรพชิตรูปนี้คงต้องการที่นั่ง จึงถวายหญ้ากุสะแปดกำ พระองค์ทรงรับและอนุโมทนา แล้วเสด็จไปยังโคนต้นโพด้านทิศตะวันออก กระทำประทักษิณต้นโพ ทรงลาดหญ้าคาแปดกำนั้นลงบนพื้นดิน ทันใดนั้น หญ้าคา กลายเป็นรัตนบัลลังก์ขึ้นมารองรับ พระโพธิสัตว์ประทับบนรัตนบัลลังก์ ทรงตั้งมหาปณิธาน คือความตั้งใจอันยิ่งใหญ่ว่า แม้เนื้อและเลือดในกายเราจะเหือดแห้งไป เหลือแต่หนังเอ็นกระดูกก็ตาม หากเรายังมิได้บรรลุพระสัมมาสัมโพธิญาณ เราจะไม่ลุกขึ้นจากบัลลังก์นี้ ระหว่างนั้น วสวัตตีมารที่คอยติดตามขัดขวาง ทราบความประสงค์ของพระโพธิสัตว์ ตั้งใจจะทำลายไม่ให้สำเร็จตามความปรารถนา จึงนำกองทัพมารเข้ามาจู่โจม พระโพธิสัตว์ผู้ประทับณโคนโพธิพฤกษ์ทุกทิศทาง พญามารขี่ช้างคีรีเมขตัวสูงใหญ่ปรี่เข้ามา เสียงโห่ร้องของกองทัพมารเหมือนเสียงแผ่นดินทรุด จนไม่มีผู้ใดสามารถดำรงอยู่ในที่นั้นได้ ท้าวสักกะเทวราชหนีไปยืนที่ขอบจักรวาล ท้าวมหาพรหมเสด็จขึ้นไปยังพรหมโลก แม้พญากาลนาคราชก็ดำดินลงไปยังนาคพิภพ เหลือแต่พระโพธิสัตว์ประทับนั่งอยู่บนรัตนบัลลังก์นั้นเพียงพระองค์เดียว แต่วสาวัตตีมารก็ไม่สามารถจะทำให้พระโพธิสัตว์ตกพระทัยหนีไปได้ แม้ด้วยฤทธิ์ของมารทั้งเก้าประการ คือ ลม ฝน ก้อนหิน เครื่องประหาร ถ่านไฟ เถ้ารึง ทราย โคลน และความมืด พญามารเมื่อไม่สามารถเอาชนะได้ ครึ่งโกรธมาก บังคับหมู่พลมารว่า พวกเจ้าจะหยุดอยู่ใหญ่ จงทำสิทธัตถะให้ไม่เป็นสิทธัตถะ ทำให้สิทธัตถะหนีไปให้จงได้ ส่วนตนเองนั้นนั่งอยู่บนคอช้างคีรีเมข ถือจักราวุธเข้าไปใกล้แล้วกล่าวว่า สิทธัตถะท่านจงลุกขึ้น บัลลังก์นี้ไม่ควรแก่ท่าน บัลลังก์นี้ควรแก่เรา พระโพธิสัตว์ตรัสว่า บัลลังก์นี้เป็นบัลลังก์ที่ตรัสรู้ของพระโพธิสัตว์ทั้งหลาย ผู้ได้บำเพ็ญบารมีมาแล้ว ดังนั้น บัลลังก์นี้จึงไม่ควรแก่ท่าน พญามารอดกลั้นกำลังแห่งความโกรธไว้ไม่ได้ จึงขว้างจักราวุธใส่พระโพธิสัตว์ จักราวุธนั้นคมมาก สามารถตัดเสาหินให้ขาดไปได้ เสมือนตัดหน่อไม้ไผ่ แต่ขณะนั้น จักราวุธกลับกลายเป็นเพดานดอกไม้ตั้งอยู่เบื้องบน เหล่ามารจึงพากันปล่อยก้อนหินใหญ่ให้กลิ้งลงมาดังห่าฝน ด้วยคิดว่าจักให้พระโพธิสัตว์ลุกจากบัลลังก์หนีไป แต่ก้อนหินเหล่านั้นก็กลายเป็นดอกไม้ตกลงยังภาคพื้นดินอีก บรรดาเทวดาทั้งหลายที่หนีไปยืนอยู่ขอบจักรวาล ต่างเฝ้าแลดูและคิดกันว่า เจ้าชายสิทธัตถะจะทรงกระทำอย่างไรหนอ พญามารถามว่าสิทธัตถะ ในการที่ท่านให้ทาน ผู้ใดเป็นสักขีพยาน พระโพธิสัตว์ตรัสว่า ในที่นี้ เราไม่มีผู้ใด ซึ่งมีจิตใจจะเป็นสักขีพยานให้ได้ ทานที่เราให้แล้วในอัตภาพอื่นจงยกไว้ เอาแต่เพียงทานที่ได้ให้ในอัตภาพที่เราเป็นพระเวสสันดร เราได้ให้สัตตสดกมหาทาน ปฐพีอันหนาทึบนี้ แม้จะไม่มีจิตใจ ก็เป็นสักขีพยานแก่เราได้ ตรัสดังนี้แล้ว ทรงเหยียดพระหัตถ์ขวาชี้ลงตรงมหาปฐพี ในปฐมสมโพธิกถากล่าวไว้ว่า ทันใดนั้น นางพระธรณีผุดขึ้นมาจากพื้นดิน ยืนอยู่เฉพาะพระพักตร์กล่าวว่า ข้าแต่มหาบุรุษ ข้าพระองค์ทราบดี ถึงทานที่พระองค์สั่งสมมาตั้งแต่ต้น ด้วยทักษิโณทก ที่พระองค์หลั่งลงเหนือพื้นปฐพีนั้น ตกลงมาเปียกชุ่มอยู่ในมวยผมของข้าพระองค์ มากมายจนประมาณมิได้ ว่าแล้วก็บิดน้ำออกจากมวยผม น้ำนั้นมากมายไหลท่วมท้นเสนามารทั้งหลายให้ลอยไปถึงมหาสมุทร ช้างคีรีเมขมิอาจยืนอยู่ได้ ทรุดตัวคูเข่าลง พญามารที่นั่งบนคอช้าง พลัดตกลงมายังพื้นดิน ขณะเดียวกัน อสนีบาตฟาดเปรี้ยงลงมา มหาเมฆก็ร้องครืนครั่น ปานภูเขาจะถล่มทลาย มหาสาครก็ปั่นป่วนกัมปนาท ทั่วจักรวาลเกิดโกลาหล สถานสะเทือน พลมารที่เหลือตกใจต่างพากันทิ้งศัตราวุธหนีไปทุกทิศจนหมดสิ้น พญามารเห็นดังนั้นก็อัศจรรย์ใจ ด้วยความครั่นคร้ามในพระเดชานุภาพของพระโพธิสัตว์ หนีกลับไปยังปรนิมมิตวสวัตตี อันเป็นเทวสถานของตน ประนมมือนมัสการ กล่าวคำสรรเสริญพระโพธิสัตว์ว่า บุคคลในโลกและเทวโลกที่จะเสมอด้วยสิทธัตถะไม่มี พระองค์จักได้เป็นพระพุทธเจ้า จักขนสัตว์ผู้ชาญฉลาดให้ข้ามพ้นวัฏสงสาร บรรลุพระนิพพานในครั้งนี้แน่นอน ในปฐมสมโพธิกถากล่าวว่า ด้วยอำนาจการกล่าวสรรเสริญคุณพระโพธิสัตว์ในครั้งนี้ พญามารจักได้บรรลุพระสัมมาสัมโพธิญาณในกาลภายหน้า เมื่อพญามารและเสนามารหลบหนีไปแล้ว เหล่าเทวดาชื่นชมแซ่ซ้องสาธุการ สรรเสริญพระโพธิสัตว์ว่า พระสิทธัตถะเป็นมนุษย์ยังสามารถชนะเทพบุตรหมู่มารได้ พระโพธิสัตว์นี้จักเป็นศาสดาของมวลมนุษย์และเทวดาทั้งหลายแน่นอน ขณะนั้น พระอาทิตย์ยังไม่อัสดง พระโพธิสัตว์ประทับนั่งบนรัตนบัลลังก์ด้วยพระทัยอันมั่นคง จิตเป็นสมาธิตั้งมั่นไม่หวั่นไหว จวบจนราตรีกาล ในยามแรก ทรงเกิดปัญญาหยั่งรู้ถึงชาติที่เคยเกิดมาแต่ก่อน ในยามที่สอง ทรงเกิดปัญญาหยั่งรู้การตายการเกิดของสัตว์ทั้งหลาย ในยามสุดท้าย ทรงเกิดปัญญาหยั่งรู้ในธรรมที่สิ้นไปแห่งกิเลสทั้งหลาย คือการตรัสรู้ พระโพธิสัตว์ได้บรรลุธรรมตามลำดับ และได้ตรัสรู้เป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ในยามสุดท้ายแห่งราตรีของวันเพ็ญ เดือนหก ด้วยประการฉนี้ หลังจากตรัสรู้พระพุทธองค์ประทับนั่งอยู่ณบัลลังก์นั้นอีกเจ็ดวัน ทรงพิจารณาธรรมะที่ทำให้สิ้นไปแห่งกิเลสทั้งหลาย ทบทวนกลับไปกลับมา ได้ทราบชัดถึงธรรมะที่เกิดขึ้นพร้อมทั้งเหตุ ได้ทราบชัดว่า ความสิ้นไปแห่งเหตุเป็นทางให้ถึงความหลุดพ้น คือพระนิพพาน ได้ทราบชัดถึงทางที่จะปฏิบัติให้ถึงพระนิพพาน ทรงเปล่งอุทานว่า เมื่อใดผู้มีความเพียรได้รู้ถึงธรรมะที่เกิดขึ้นพร้อมทั้งเหตุ ได้รู้ถึงความสิ้นไปแห่งกิเลส ได้รู้ถึงทางที่ปฏิบัติให้ถึงความดับไปแห่งกิเลส ที่ชื่อว่านิพพาน เมื่อนั้นผู้นั้นชื่อว่า กำจัดมารและเสนามารเสียได้ ดุจดวงอาทิตย์ส่องโลกให้สว่างไสวฉะนั้น สัตตมหาสถาน สถานที่ประทับหลังการตรัสรู้เจ็ดแห่ง ในสัปดาห์ที่หนึ่ง พระผู้มีพระภาคเจ้า ประทับอยู่ณบัลลังก์ที่โคนต้นโพ พิจารณาธรรมะที่บรรลุแล้ว ทวนกลับไปกลับมาตลอดเจ็ดวัน สถานที่นี้ชื่อว่า โพธิบัลลังก์ ในสัปดาห์ที่สอง ทรงประทับยืนทางด้านทิศตะวันออกเฉียงเหนือ เยื้องจากบัลลังก์เล็กน้อย ทรงทอดพระเนตรดูบัลลังก์และต้นโพ อันเป็นสถานที่บรรลุผลแห่งบารมีที่ทรงบำเพ็ญมาตลอดสี่อสงไขยกับอีกแสนกัป ตลอดเจ็ดวัน สถานที่นี้ชื่อว่า อนิมิตสเจดีย์ ในสัปดาห์ที่สาม ทรงเนรมิตที่จงกรม ระหว่างโพธิบัลลังก์กับอนิมิตสเจดีย์ จากทิศตะวันออกไปทิศตะวันตก เสด็จจงกรมตลอดเจ็ดวัน สถานที่นี้ชื่อว่า รัตนจงกรมเจดีย์ ในสัปดาห์ที่สี่ เทวดาทั้งหลาย เนรมิตเรือนแก้ว ทางทิศตะวันตกเฉียงเหนือ จากต้นโพ พระผู้มีพระภาคเจ้า ประทับนั่งพิจารณาพระอภิธรรม คือธรรมะชั้นสูง ตลอดเจ็ดวัน สถานที่นี้ชื่อว่า รัตนคระเจดีย์ ในสัปดาห์ที่ห้า ทรงเสด็จจากรัตนคระเจดีย์ไปยัง อชาปาลนิโครธ คือต้นไทร ซึ่งอยู่ทางทิศตะวันออกของต้นโพ ประทับนั่งลงพิจารณาธรรม ณ ที่นี้ ธิดาพญามารอาสาบิดา เข้ามายั่วยวนพระพุทธองค์ ด้วยวิธีการต่างๆ แต่ก็ไม่สามารถทำให้พระพุทธองค์หวั่นไหวได้ ไม่ทรงสนพระทัย ทั้งยังไม่ลืมพระเนตรดู ทรงยับยั้งอยู่ณที่นี้ตลอดเจ็ดวัน ในสัปดาห์ที่หก เสด็จไปประทับณยังโคนต้นมุจลิน ณที่นี้มีฝนตกพรำ มีลมหนาวตลอดเจ็ดวัน พญามุจรินนาคราชได้เข้ามาแผ่ขนดครอบพระวรกายเจ็ดรอบ แผ่พังพานใหญ่เหนือพระเศียรของพระพุทธองค์ ให้พ้นจากลมหนาว เหลือบยุง และสัตว์เลื้อยคลาน เมื่อปราศจากฝนแล้ว จึงคลายขนดจากพระวรกายของพระผู้มีพระภาคเจ้า จำแลงรูปเป็นมานพเข้ามาถวายนมัสการแด่พระพุทธองค์ ในสัปดาห์ที่เจ็ด ทรงเสด็จไปประทับที่ต้นราชายตนะ เสวยสุขอันเกิดจากความหลุดพ้นจากอำนาจของกิเลสตลอดเจ็ดวัน อุบาสกคู่แรกในพระพุทธศาสนา วันรุ่งขึ้น ขณะที่พระผู้มีพระภาคเจ้าประทับอยู่ณโคนไม้ราชายตนะ พาณิชย์สองคนชื่อตปุสสะและภัลลิกะ เดินทางออกจากอุกละชนบทจะเข้าไปค้าขายในเมืองด้วยขบวนเกวียนห้าร้อยเล่ม เทวดาผู้เคยเป็นญาติในชาติก่อน มาบอกข่าวว่า พระผู้มีพระภาคเจ้าพระองค์นี้เพิ่งตรัสรู้ ขณะนี้ประทับอยู่ที่โคนไม้ราชายตนะ ท่านทั้งสองจงไปถวายอาหารบิณฑบาตเถิด การได้บูชาพระพุทธองค์แรกตรัสรู้นี้จะเป็นประโยชน์และความสุขแก่ท่านทั้งสองตลอดกาลนาน สองพาณิชย์จึงเข้าไปเฝ้าพระพุทธองค์ น้อมถวายสัตตุก้อนสัตตุผง คือข้าวตู พระองค์ทรงรับด้วยบาตรที่ท้าวมหาราชทั้งสี่นำมาถวาย ทรงเสวยแล้วอนุโมทนา พาณิชย์หนุ่มทั้งสองบังเกิดความเลื่อมใส ได้กราบทูลพระผู้มีพระภาคเจ้าว่า ข้าพระพุทธเจ้าทั้งสองขอถึงพระพุทธและพระธรรมเป็นสรณะ ซึ่งในเวลานั้นยังไม่มีพระสงฆ์ ขอพระองค์โปรดถือว่าข้าพระพุทธเจ้าทั้งสองเป็นอุบาสกนับตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไป ตปุสสะและภัลลิกะ จึงได้ชื่อว่าเป็นอุบาสกคู่แรกในพระศาสนานี้ ในพระวินัยปิฎกกล่าวว่า พระผู้มีพระภาคเจ้าได้ประทานพระเกศาธาตุแก่ตปุสสะและภัลลิกะ พาณิชย์หนุ่มทั้งสองดีใจมาก บรรจุพระเกศาธาตุไว้ภายในผอบทองคำ ถวายบังคมพระผู้มีพระภาคเจ้าแล้วเดินทางต่อไป นำเอาพระเกศาธาตุไปบรรจุในพระเจดีย์ที่เมืองอสิตัญชนะ อันเป็นบ้านเกิดของตน เมื่อพาณิชย์หนุ่มทั้งสองหลีกไปแล้ว พระบรมศาสดาเสด็จจากต้นราชายตนะ ไปยังอชปาลนิโครธอีก ณ ที่นี้ บังเกิดปริวิตกว่า ธรรมะที่เราบรรลุนี้ มีความสุขุมลุ่มลึกและประณีต ยากแก่เหล่าสัตว์ที่ถูกอวิชชาครอบงำ จะรู้แจ้งด้วยปัญญาของตนเองได้ หากแสดงแล้ว สัตว์เหล่านี้ไม่รู้ทั่วถึง ธรรมะนั้นก็จะไม่เป็นประโยชน์แก่สัตว์โลก ทรงพิจารณาดังนี้แล้ว พระทัยก็น้อมไปในทางที่จะไม่แสดงธรรมที่พระองค์ตรัสรู้ ในพระวินัยปิฎกมหาวรรค พรหมยาจนกถากล่าวว่า ความปริวิตกนี้เกิดขึ้นแก่พระพุทธเจ้าทุกพระองค์ ขณะที่ประทับนั่งณต้นอชปาลนิโครธเท่านั้น ท้าวมหาพรหมทูลอาราธนาให้แสดงธรรม ครั้งนั้น ท้าวสหัมบดีพรหมทราบความดำริของพระผู้มีพระภาคเจ้าว่า จักไม่แสดงธรรมแก่สัตว์โลก จึงนำท้าวสักกะ ท้าวสุยามะ ท้าวสันดุสิต ท้าวนิมมานรดี ท้าวปรนิมมิตวสวัตตี และท้าวมหาพรหมไปเฝ้าพระผู้มีพระภาคเจ้า ทูลอาราธนาขอให้พระพุทธองค์ทรงแสดงธรรม เพราะสัตว์โลกที่มีปัญญายังมีอยู่ พระผู้มีพระภาคเจ้าสดับคำอาราธนาแล้ว ทรงพิจารณาสัตว์โลกด้วยพุทธจักษุ ได้เห็นสัตว์ทั้งหลาย บางพวกสอนให้รู้ได้ง่าย บางพวกสอนให้รู้ได้ยาก เปรียบเสมือนดอกบัวสี่เหล่า บางดอกเพิ่งงอกจากเหง้า ก็ตกเป็นอาหารของสัตว์ในท้องน้ำ บางดอกเจริญแล้ว แต่ยังอยู่ภายใต้ผืนน้ำ บางดอกโผล่ขึ้นสูงเสมอผิวน้ำแล้ว บางดอกก็โผล่พ้นผิวน้ำ พร้อมที่จะบานรับแสงตะวัน ครั้นพิจารณาดังนี้แล้ว จึงรับคำอาราธนาของเหล่าพรหมทั้งหลาย